สวัสดีครับ สวัสดีสี่ครับ วันนี้อยู่ที่งานไบเทคนะครับ ตอนนี้พามาดูรถ แทรกเตอร์ 40 แรงของมหินทรานะครับ นี่เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับของมหินทราเองนะครับ นี่เป็นตัวที่วางขายอยู่เมืองไทยนะครับ อันนี้ก็เกียร์หลักนะครับ4เกียร์นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกียร์ low เกียร์ high นะครับ ก็จะเป็น8เกียร์หน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับทำไมน่าใช้นะครับ ยางหน้านะครับ8-16นะครับ ล้อหลัง 12.4-24 นะครับ เป็นรถที่ นี่ก็โรตารี่ของมหินทราเองเลยนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ก็มีปลั๊กไฟนะครับ standard ให้นะครับ โซ่ข้าง เดี๋ยวให้ดูข้างนะครับ นี่มีที่ชาร์จนะครับ มี USB port นี่ก็จะเป็น low high กับฝั่งนู้นเป็น4เกียร์ก็เดินหน้า8ถอยหลัง8นะครับ ก็ standard ของรถไถทั่วไป ใต้ท้องสไตล์รถอินเดีย นี่เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ เบาะก็ สไลด์ได้นะครับ อันนี้กล่องที่จะเอาไว้รองรับระบบ OJA นะครับ แต่ว่าทางบริษัทไม่ได้นำเข้ามาขายว่าเพจนะครับ